นี่เราเดินทำบุญนะ เอาเหรียญบาท อู้พระแก้วสวยๆอย่างเลยอันนี้เป็นพระแก้วสามฤดูองค์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นด้าน ด้านพระนะครับ ไอ้ไม่ถ่ายอะลูก ลองถ่ายไปดิ วัดพระนอนจักรสีห์จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ พาเดินดูพิพิธภัณฑ์ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะ ที่เก็บของเก่าของโบราณนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยใครอยากเห็นของเก่าของโบราณแปลกๆเข้ามาที่นี่นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมสวยๆแปลกๆนี่นะครับ เนี่ยเนี่ยมีเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวนำภาพดีๆนะ เนี่ยให้ดูเรื่อยๆนะครับ ให้เดินให้ดูนะครับ อันนี้ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเป็นของเก่าของโบราณที่เขาเก็บ สะสมไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูกันนะครับ เยอะมากนะครับเนี่ยเยอะมาก เยอะมากๆนะครับ